Koenigsegg CCXR Trevita เป็นสัญลักษณ์แห่งศิลปะแห่งยนตรกรรมระดับไฮเปอร์คาร์จากประเทศสวีเดน ที่สะท้อนถึงความประณีตความหรูหราและเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างสมบูรณ์แบบ รถรุ่นพิเศษนี้ถือกำเนิดขึ้นในฐานะเวอร์ชั่นพิเศษของตระกูล CCXR ที่ผสมผสานสมรรถนะอันรุนแรงเข้ากับรูปลักษณ์ที่หรูหราเหนือระดับ จุดเด่นที่สุดคือวัสดุภายนอกแบบ Diamond Weave Carbon Fiber ที่ Koenigsegg พัฒนาขึ้นเองทำให้เส้นใยคาร์บอนสีดำปกติเปล่งประกายเหมือนเพชรเมื่อโดนแสงแดด เป็นการสร้างเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ในโลกของรถยนต์สมรรถนะสูง ความโดดเด่นของ Trevita อยู่ที่ผิวภายนอกที่เปล่งประกายระยิบระยับราวกับอัญมณี เมื่อกระทบแสงจะสะท้อนออกเป็นเฉดสีเงินและขาวมุกที่เปลี่ยนไปตามมุมมอง เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะและวิศวกรรมที่ทำให้ Trevita กลายเป็นหนึ่งในรถที่หายากที่สุดในโลก และได้รับการพูดถึงเสมอในวงการรถหรูระดับซูเปอร์คาร์ ทุกคันของ Trevita ถูกสร้างขึ้นด้วยมืออย่างพิถีพิถันเพื่อให้ทุกองค์ประกอบสมบูรณ์แบบที่สุด ใต้ฝากระโปรงกลางติดตั้งเครื่องยนต์ V8 Twin Supercharged ที่พัฒนาโดย Koenigsegg เองใช้เชื้อเพลิงได้ทั้งเบนซินและ E85 ให้กำลังมากกว่า 1,000 แรงม้าพร้อมแรงบิดกว่า 1,000 นิวตันเมตร สมรรถนะระดับนี้ทำให้ Trevita อยู่ในกลุ่มเดียวกับสุดยอดไฮเปอร์คาร์ของโลก การออกแบบระบบอัดอากาศแบบคู่ช่วยให้ตอบสนองได้รวดเร็วและดึงพลังออกมาอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันการตั้งค่าระบบจ่ายเชื้อเพลิงและการจุดระเบิดถูกคำนวณอย่างละเอียดเพื่อให้ได้แรงดันบูสต์สูงสุดโดยไม่กระทบต่อความทนทานของเครื่องยนต์ โครงสร้างหลักของรถยังคงใช้โมโนคอกคาร์บอนไฟเบอร์เช่นเดียวกับรุ่น CCXR เพื่อให้ได้ทั้งความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ระบบกันสะเทือนแบบสปอร์ตได้รับการปรับจูนเพื่อให้ควบคุมรถได้แม่นยำแม้ในความเร็วสูง พร้อมเบรกคาร์บอนเซรามิกที่ให้พลังการหยุดรถที่เฉียบคมและทนความร้อนได้ดี ด้านอากาศพลศาสตร์ได้รับการออกแบบอย่างละเอียด โดยติดตั้งสปอยเลอร์หลังคู่คาร์บอนไฟเบอร์เพื่อสร้างแรงกดและรักษาสมดุลในความเร็วสูง ขณะเดียวกันยังลดแรงต้านอากาศเพื่อให้รถสามารถทำความเร็วสูงสุดได้อย่างมีเสถียรภาพ ภายในห้องโดยสารของ Trevita ผสานความหรูหรากับความเป็นรถแข่งได้อย่างลงตัว เบาะ bucket seat ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์หุ้มหนังแท้หรืออัลคันทารา พวงมาลัยออกแบบให้เหมาะกับการขับขี่ความเร็วสูงและติดตั้งแป้นเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัย มาตรวัดดิจิทัลถูกออกแบบมาให้แสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจนและแม่นยำ วัสดุตกแต่งทุกชิ้นในห้องโดยสารถูกเลือกสรรด้วยความประณีต เจ้าของรถแต่ละคนสามารถเลือกการตกแต่งภายในให้เข้ากับสไตล์ของตนเองได้อย่างอิสระ ทำให้ Trevita แต่ละคันเป็นงานศิลป์ที่ไม่ซ้ำกันเลย การผลิต Trevita มีความซับซ้อนสูงเนื่องจากเทคนิคการสร้างคาร์บอนไฟเบอร์สีขาวเพชรนั้นต้องใช้เวลามาก และต้องการความแม่นยำอย่างยิ่ง เดิมที่ Koenigsegg ตั้งใจผลิตหลายคันแต่สุดท้ายสามารถสร้างได้เพียงไม่กี่คันเท่านั้น ความหายากนี้เองที่ทำให้ Trevita กลายเป็นรถสะสมในตำนานราคาของมันในตลาดประมูลมักทะยานสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากทั้งสมรรถนะและความพิเศษที่ไม่อาจเลียนแบบได้ ในด้านวิศวกรรม Trevita เป็นหลักฐานแสดงถึงศักยภาพของ Koenigsegg ที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตคาร์บอนไฟเบอร์ขั้นสูง หรือการปรับแต่งเครื่องยนต์ให้รองรับเชื้อเพลิงทางเลือก เทคโนโลยีเหล่านี้ได้ถูกนำไปใช้ต่อยอดในรุ่นถัดมา ทำให้ Trevita ถือเป็นต้นแบบของนวัตกรรมในรถ Koenigsegg ยุคใหม่ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของ Trevita ไม่ใช่คนที่มองหารถสำหรับการใช้งานทั่วไป แต่เป็นนักสะสมและผู้ที่ต้องการความพิเศษสุดในโลกยานยนต์ การเป็นเจ้าของ Trevita ไม่เพียงแต่หมายถึงการได้รถที่เร็วและสวยที่สุดคันหนึ่งในโลก แต่ยังเป็นการครอบครองงานศิลปะเชิงวิศวกรรมที่มีเพียงไม่กี่คนในโลกเท่านั้นที่จะได้สัมผัส การดูแลรักษารถระดับนี้ต้องใช้บริการจากศูนย์เฉพาะทางหรือช่างเทคนิคที่ผ่านการอบรมจากโรงงานเท่านั้น เพื่อให้แน่ใจว่ารถจะคงสภาพสมบูรณ์ในทุกด้าน หากจินตนาการถึงรุ่น Trevita ปี 2026 ซึ่งอาจถูกสร้างขึ้นอีกครั้งในยุคปัจจุบัน ย่อมคาดได้ว่าจะเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีใหม่กับเอกลักษณ์ดั้งเดิมของ Trevita อย่างลงตัวเครื่องยนต์อาจพัฒนาไปสู่ระบบไฮบริดหรือใช้เทคโนโลยี Freevalve ของ Koenigsegg เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดการปล่อยไอเสีย ระบบควบคุมอากาศพลศาสตร์อาจกลายเป็นแบบ active ที่สามารถปรับได้ตามความเร็ว ระบบกันสะเทือนอัจฉริยะและโหมดขับขี่หลายรูปแบบจะช่วยให้ใช้งานได้ทั้งบนถนนและในสนามแข่ง ขณะเดียวกันวัสดุภายนอกอาจยังคงเอกลักษณ์ของ Diamond Weave แต่พัฒนาให้ทนทานและผลิตได้ง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยีคอมโพสิตยุคใหม่ ภายในของรุ่นปี 2026 อาจได้รับการปรับปรุงด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลล่าสุด เช่นหน้าจอสัมผัสแบบโฮโลกราฟิก ระบบอินโฟเทนเมนต์ที่เชื่อมต่อ smart device และระบบผู้ช่วยอัจฉริยะแต่ Koenigsegg ยังคงยึดหลักการออกแบบที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง เพื่อให้ความรู้สึกการควบคุมและเสียงเครื่องยนต์ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของประสบการณ์ขับขี่ Trevita ในปี 2026 จะยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา ความมหายากและสมรรถนะขั้นสุดยอดของโลกยานยนต์ เป็นรถที่รวมความเป็นศิลป์และวิศวกรรมไว้อย่างลงตัว สำหรับนักสะสมหรือผู้หลงใหลในเทคโนโลยีขั้นสูง Trevita คือความฝันที่จับต้องได้ยากแต่ทรงคุณค่าที่สุด เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรแห่งความเร็ว แต่คือผลงานที่สะท้อนความทะเยอทะยานและความกล้าที่จะคิดต่างของมนุษย์ในยุคใหม่ และนั่นทำให้ชื่อของ Koenigsegg CCXR Trevita ยังคงถูกกล่าวขานในฐานะหนึ่งในไฮเปอร์คาร์ที่งดงามและทรงพลังที่สุดเท่าที่โลกเคยสร้างมา